มันก็มีอยู่ แต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะฟังทุกคน เราเก็บพิจารณาทุกอย่างว่ามันแมนวอหรือบ่แมนจนว่าเรา พอกับเจ้าของเจอกับเจ้าของ สิ่งสำคัญตอนนี้บอกก็คือนาริตาตัวเกียว คอยบอกล่มเอาฟ้าเอาฝนมาบอกเขาแล้วกัน ไผสิว่าข่อยออกมาบอกแนวบดีบ่ม่วนมันเป็นเรื่องภายในน่ะ ถ้าว่าแม่นข่อยเจ้าบ่ฮู้ดอก คนก็ว่าข่อยสมาปีจังงานจังซี่ บัดยามข่อยเฮ็ดนำลูกคือบ่เว้าเนี่ยคือบ่คือบ่คิดเนี่ย ข่อยเฮ็ดนำลูกข่อยก็เฮ็ดอยู่ ยามข่อยเช็ดด่างเช็ดขี้เช็ดเหี่ยวส่วนลูกส่วนนั่นส่วนนี้ข่อยก็ส่วนเบิดทุกอย่างข่อยเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างสิ่งที่ผู้หญิงทำได้ข่อยก็เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างข่อยเฮ็ดบ่ได้คือข่อยเบ่งบอกบ่ได้นั่นล่ะ ข่อยเบ่งออกบ่ได้ซื่ออันโตเกียวนาริตานั่นข่อยเบ่งออกบ่ได้ซื่อแต่ตรงนั้นข่อยเฮ็ดได้เบิดล่ะ แต่ลางเทื่อข่อยก็บ่ได้ลางเทื่อข่อยก็ ความเป็นผู้ชายมันก็บ่ได้อาจจะบ่ได้เต็มร้อยแต่ข่อยก็พยายามเฮ็ดเบิดทุกอย่างอยู่ที่ข่อยจะเฮ็ดได้ ทำมาหากินต่อไป สู้ต่อไปนะจ๊ะ บ่ต้องไปคอมเมนต์อีหยังว่าให้กันอันนั้นนี้เด้อบ่ต้องไป แล้วเราก็แล้วไปรับรู้ว่าเออแค่นี้แล้วเขาก็เดินหน้าต่อไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันทุกคนมีเหตุผลของเขา ทุกคนมีเหตุและผล ทุกคนมีเหตุและผล ถือว่าเขายังให้เกียรติหลายเพราะว่าเขาบอกซื้อออกน้ำผู้ใด ขอให้เวลาให้นั่นล่ะให้เวลาไม่ให้ให้เวลามันคิดเจ้าของให้นั่นล่ะ ขอให้เวลาให้นั่นล่ะขอยถือว่าขอยให้เกียรติได้เนี่ยขอยบ่เว้า ขอยบ่ตัดอนาคตดีเป็นหยังแล้ว บอกซื่อๆขอยบ่ตัดอนาคตดีเป็นหยังแล้ว คันฮู้โตแล้วฟ้าว มันจะบ่ฟ้าวก็คือมันก็ต้องเจอนี่ล่ะคนน่ะ เอาลูกไปโรงเรียนค่ะหนู ไปโรงเรียนค่ะ อะไรลูก ก็ไปกินเดี๋ยวไปซื้อกินเนาะ โอเคไหมไปจอดซื้อไหมโอเคไหมคะ มาค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ โทรศัพท์ปิดก่อนนะคะ โอเคไหม ใส่รองเท้าค่ะ